เลือกสวิตช์ผิดเท่ากับเสียทั้งระบบ แล้วต้องเลือกยังไงไปดูกัน เคยไหมติดตั้งสวิตช์กลางแจ้งอยู่ดีๆพังเฉย หรือกล้องดับเพราะจ่ายไฟไม่ถึง หรือแย่กว่านั้นเนี่ยไฟกระชากทำให้สวิตช์พังทั้งระบบ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าเลือกใช้สวิตช์ระดับอุตสาหกรรมกับ BTCOM IPS 200 B25 Series สวิตช์ระดับอุตสาหกรรมที่มืออาชีพเลือกใช้ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจของซีรีส์นี้คือ 1. ทนอุณหภูมิติดลบ 40 องศา ไปจนถึงบวก 85 องศา 2. รองรับ Din Rail Mounting 3. ป้องกันไฟกระชากและสัญญาณรบกวน และ 4. ใช้พลังงานต่ำ เหมาะกับตู้ควบคุม แผงไฟ และพื้นที่แคบๆ และรุ่นไหนที่ใช้งานกับกล้อง IP ได้บ้าง จะลงท้ายด้วยตัว P เช่นรุ่น 2S4P หรือ 2S8P เขาจะมี PoE ไว้สำหรับจ่ายไฟให้กล้องได้เลย และถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยไม่ใช้กล้องล่ะ เลือกรุ่นที่ลงท้ายด้วยตัว T ค่ะ อย่างเช่นรุ่น 2S4T 2S8T หรือว่า 4S10T ซึ่งจะเหมาะกับพวกเชื่อมเซ็นเซอร์ PLC หรือระบบแลนในโรงงานค่ะ ของมันต้องมีสำหรับงานกล้อง งาน IoT หรือว่างานในระบบโรงงาน BTCOM ทน เสถียร ใช้งานได้ทุกสภาพแวดล้อม สนใจสินค้าติดต่อได้เลยที่ Easy Network